สบายดีปะลุงสบายดีสุขุสุขคนสุหมองสุบอน
สวัสดีพี่น้อง
พบพ้อกันคือเก่าอีกแล้วกับซ่องบ่าวขวัญ บ้านนาปะลุงเอ้ยในบรรยากาศตอนเที่ยงๆปะลุง
สบายดีพี่น้องกินข้าว
เฮาก็สิได้มากินข้าวกันปะลุงเอ้ยมื้อนี้
กินข้าวเพล
มาเบิ่งเมนูกันเลยปะลุงว่าสิมีหยังแหน่ อันนี้คือสิแม่นแกงหน่อไม้ปะลุงเอ้ย อันนี้คือสิแม่นของหมากของน้องมวยแหละนี่กับของยายบุญรอด อิหยังน้องมวย
ละละ
ลาบบอส
ลาบ แบบเพิ่นไป ในวัดบ้านศรีสว่างหั้นแหละ ค่อยลาบเพิ่นว่า
สบายดี พี่น้องกินข้าวนำกันเด้อ
ภาษามันไปซื้อพัดหมูภาษา
แซ่บอยู่
กะแซ่บอยู่
มากินกันเลยปะลุงเอ้ยบาดนี้
ลูกบดบ่มัก
สบายดีพี่น้อง
กินข้าวนำกัน
เบิดสุขุสุขคน กินข้าวแซ่บๆยามเที่ยง
มาแซ่บๆกันมาใหม่นะจ้า
ยามเที่ยง
ว่าต้องบ่พอยังให้หนักเลยนะ บ่พอนะทุกอย่าง
มื้อนี้ปะลุงเอ้ยน้องวาคิมก็ไข้แน่ปะลุง หลังจากที่ หนาวสามมื้อเนาะพายุเข้าสามวันที่ผ่านมา
บอกกินข้าวจะเอิดมันมานะ
แซ่บเลยนะ อืมแซ่บจัง
ข่อยจะหน่อยข่อยสิไปซื้อมะกะโพด
เป็นอะไรน้องมวยลาบ
โพดแดง
แซ่บบ่
เจ็ดหน่วยสิบพันถ้าบ่เจ้าได้แปดหมู่ว่า
ถุงหนึ่งในกา ราคาก็สี่สิบบาทปะลุงเอ้ยก็บ่หลายดอกเพราะว่าเนื้อมันราคาแพง
อืม เอากระถือท้องหนึ่งเป็นพัด หักอันนี้ยังไข่ได้แม่ยังมีสิ่งของเฮามีแต่กะหล่ำ
มันพาดไปในล่า
นั่นแหละให้ลูกสาวเลือก
ทางดูเข้มเลย เป็นนวดง่าย ตาทางดูเข้มจะถ่วงลูก
พ่วงกับเฮ็ดเดียวแล้ว
เดี๋ยว
รักแล้ว
พอไปเจอ ขอบพระคุณละลายเด้ออย่าแล้วพี่น้อง
พอจาง
ว่าว่าเนาะ
มาเรียนลง
ทำได้ไหมเลย นั่งเลยแล้วคุมกล่อง
ไป
รับปีสบาย
นั่ง
สบายดีป่าลุง สบายดีป่าลุง สบายดีป่าลุง
น้องแคนดี้ น้องดอกสอดน้องจักรจันทร์ปะลุง
มันไม่ใช่มัน อืม
กระป๋อง
เอาลูกลูกเอาไว้ก็
ไผไปหากระปอมน้องดอกสอด
เอาเข่าบ่ ไปนอน
ไปหา หากลางเว้นนี่
ยิ้มรู้แม่แสบบ่ กินแม่กินแกงหน่อไม้ เขามีกระเทียม แล้วให้มือมา
ดูดู
ถอนให้เฮ้ยมวยแน่ ถอนหยัง ขาเป็นหนึ่งเฮ้ยมวย
นัวเกลือน้อยหนึ่ง หืม
เข้ามานั่ง นี่คือนั่ง
เขาใส่แล้วนี่แบบเป็นนัว
ไม่มากิน
ซื้อมากระโพดกับเพื่อนว่าท่านไปเอาที่ไหนอยู่แปดน้อยเพื่อนน่ะมากระโพดแดงได้แม่
แม่กินมาบักเผ็ด
กระโพดใหญ่ น้ำมะเกลือ ผู้พัวเราขายตลาดทันเด้ เสร็จไปถามเพิ่น โตสิมาบ่เฮ้ยเพิ่นว่าเต้นน่ะขายเจ็ดหน่วยสิบพันก็โตมาเต็งใส่โตแปด เพิ่นว่า
น้องละเอาออกไปใส่
ป๊าด ลาบปะลุงเอ้ย
กำลังละเธอแกงหน่อไม้ นี่แต่เนี่ย
ลาบปะทะกับแกงหน่อไม้ปะลุงมื้อนี้ บ่าวขวัญก็ยังบ่ทันเข้าไปดอกปะลุงเอ้ยเพราะว่ามันบ่มีบ่อนนั่งได้นี่
โอ้ยอีนางหมูแปรที่เผาของมันเขาเขาเหนียวเหนียว
ให้เพิ่นกินกันก่อนบ่าวขวัญก็สิเข้ากินทีหลังปะลุงเอ้ย
บอกว่าไปเกลือไก่ยังติดหมูที่สุด
น้องมวยนี่ก็หาก็ได้กินข้าวพอแต่เช้ามา
ใส่โฮมไปโลดไม่ได้เป็นเมาดอก ลืมเลย ไปเกลือเป็ดตู
เอาน้องว่าคิม ไปเบิ่งลูกอีกแล้วปะลุงเอ้ย
เขาอ่อน
อืม โอ้ยกูน่ะอุ่นได้อันบ่บ่บ่ได้อุ่น กินเธอเดียวเธอเดียวเธอเดียวโลด เป็นหันมักอุ่นบ่ได้คันอุ่นแล้วมันจกบ่ได้โลด
นั่นแหละ จกบ่ได้ หาข่อยอุตส่าห์กินมื้อนี้ข่อยอุตส่าห์กินเหนียวปานใดกะ
มันข้าวอ่อน แห้งสูเลยฮะหนึ่งตอนเช้าไม่แล้วตอน ตอนแรกบ่ต้องหนึ่งแบบนี้กินได้
อันจานเอาลูก เอาไปไหนนี่ ไม่ใช่น้อง
อืม
ดึงผม
ที่เขาก็ลูก
พู้นน้องมวยว่าน้องว่าคิม
มาบ่ให้อีกตัวเอง
บ่ได้ตุ้มฮอดผ้าห่มปะลุงเอ้ยเพิ่นเพิ่นยันเอาเนาะ
โอ้ยได้ยินเสียงเพิ่น เป็นโตโคโล
เออของที่เขามาก่อนก็ได้กินข้าวหลังหลังนะ
ใกล้แล้วปะลุงเอ้ยใกล้สิฮอดสองเดือนแล้วลูกชายเฮา เหลืออีกสองวันเท่านั้น
มื้อนี้ก็วันที่เก้าสองเลย
เหลืออีกสองวันก็สองเดือนปะลุงเอ้ย
ก็สิบริการวันเกิดดีแล้วเนาะ
มันคำเหาะแล้วมันคำ
อืม ผู้แลสงสัยวันที่ยี่สิบสี่หน้าผู้แลสิได้จัดให้เพิ่นปะลุง ยี่สิบสี่นี่อาจสิบ่ได้จัด
แล้วล่ะจัดถูกถูกวันที่สี่บ่แม่นบ่จัดถูก
ให้น้องให้น้องครบปีซะก่อน
ถูกวันที่สี่วันเกิดแม่นบ่น้องมวย มันยังกินอาหารนำบ่ได้
แบบ
จัดให้แต่เฉพาะเพิ่นเอง
<laughs> นุ่ม
นม บ่
สิจัดให้เพิ่นวันที่ยี่สิบสี่หน้าว่าซั่น
แล้วล่ะว่า
ซื้อนุ่มให้เพิ่นบ่
วันที่ยี่สิบสี่หน้านี่จักสิเป็นหยังปะลุงเอ้ยกลับมารอลุ้นรอชมนำกันบ่แม่นยี่สิบสี่สิมานี่ได้
เจ้าซาสียังได้คือจะว่ามีหยังมีเสื้อผ้าบ่มีหยัง
อืม
แล้ววันสี่บาทนี่ก็สิมีหยังอีกแน่
งานบ้านแล้วเว้ย ไม่ใช่ของงู น้ำกันว่า บ่เต้ย คะแนนนะเรานอนบ้านแล้วเราหกขวบบ้านหมอเขา
บ่าวขวัญว่า วันที่ยี่สิบสี่สิมานี่สิซื้อกวบให้ลูกชายปะลุงเอ้ย แล้วก็เสื้อผ้าเฮาอยากแต่งให้เพิ่นแบบผู้หญิงผู้หญิงอะนะปะลุง เพราะว่าบ่าวขวัญมักสไตล์แบบนั้น
ว่าง่ายๆอยากให้ลูกเป็นกระเทยว่าซั่นซะ
แต่ก่อนบ่าวขวัญก็แต่งตัวนั่นน่ะแหละปะลุงเอ้ย แบบว่า เพิ่นใหญ่มาจะให้เพิ่นแต่งตัวเป็นชาย อย่างน้อยให้เพิ่นแต่งตัวเป็นสาวซะก่อน
เป็นเช้าเป็นเช้า
ไปเบิ่งลูกชายกันเลยปะลุงเอ้ย เพิ่นเฮ็ดหยังอยู่เนาะ รอลุ้นรอลุ้นกันปะลุง
กำลังกินข้าวแซ่บปะลูกเอ้ย
มาเบิ่งนำกัน
ตอนแรกเขาตู่ไม่สบาย
ออกดูน้องมวย
สิหายเนาะ
ไม่ <laughs> สูตรเพิ่น
ไปล้างมือก่อนกินข้าวบ่ได้
ว่า <laughs> คนคนสองเดือนปะลุงสังเกตคนสองเดือน เอาคนสองเดือนได้นี่ <laughs> โอ้ยลูกชาย
โอ้ยแม่กินข้าวให้บ่อิ่มซ้ำลูก อีนางว่าอยู่นี่อีนางว่านี่หันหน้าเฮ้ย บักลาใส่สุดแม่ซื้อให้บ่ลูก
ปานนักกีฬาก็แล้วกันปะลุงเอ้ย เหมือนเป๊ะเลย มาทางนี้กินกันต่อปะลุง
มาพี่น้องแซ่บแซ่บ
ไปได้ยาย
แซ่บน้องเนตตี้แกงหน่อไม้กับผัดหมูตัวใดแซ่บลูก
ดอกไม้แก้ว
น้องเนตตี้ผมมักผัดหมูพี่น้อง
ได้ยินว่ายายบุญรอดว่ากินข้าวบ่แซ่บมื้อนี้คือ คือสิแซ่บอยู่เนาะมื้อนี้
และแค่บองกินน้ำดาแต่
แซ่บอยู่ เพราะท่านกินข้าวบ่พันูเนาะหาแซ่บ
ส
แซ่บแกงหน่อไม้
ดิบมันกระแดงลูกเอ้ย
ขออนุญาตปะลุงบ่าวขวัญก็สิเข้าไปกินกันแล้วกันบาดนี่ น้องมวยเพิ่นไปเอาลูกเนาะ
กันตื่นมาน้องมวย
สบายดีปะลุงสบายดี มากินข้าวกันเลยปะลุงเอ้ย
นะแม่เขาให้บักลายเนี่ย แม่เขาให้นะจังหน่อยก็ได้ไปให้เอื้อแหล่ไปเกลือเป็ดซื่อๆได้
บ่อะไรอย่าห่างได้เฮาก็ได้ ป๊าดเนื้อ
อีมาแกงหน่อไม้น้องบนสวรรค์ แกงหน่อไม้อีมา
แกงหน่อไม้ให้มาให้มา
เกียนโหลดบ่
เรียนไปแล้ว
อืม
เอ๊ะมันสิขึ้นไปลิ้นมานี่นั่งไปนั่งมาแล้วก็ สวยไปโตผัดมาอีหลี
ตื่นนี่ละบอกอุ้มมาเลย
อืมคักเออ
บ่ได้ตุกบ่ห่ม
เอ็งหลอกไปสองหอบแล้วว่าสิย่างไปเฮือนโตบ่ทันได้ไปหอดไซเลย ย่างมาแตะเฮือนนี่โอ้สิไปลีเฮือนมาบนก่อนมาหอดมาแบกเขามามานานก็หน่อยผัด
มึงอย่านะบอกเป็นยังเขามากิน
เมื่อเมื่อจะโอ้ยไปลินนี่ก่อนเพราะว่า
อย่าสร้างเราพักแต่แต่น้องน้ำมุ่นนั่นนะ <laughs> เมื่อวันออกกำมัน
ลุงอัน ไอ้มอนมาเล่นเด้อ
ฮึ
ไอ้มอน
หมอน
ไอ้หมอนมา
เออให้บอกอีพอบ่ เพราะ
เอามาเล่น
ไอ้มอนมาจะไปหา
เอามาเล่น
หมอนมาลิน
อ้ายมาเล่นน้ำปลาลุงเลย
เป็นจังได๋อะเมื่อคืนนี่เพิ่นบ่ได้ให้บ่
เพิ่นเพิ่นมากับไผ
เพิ่นบ่ได้หายแต่เพิ่นบ่นอนบ่อยากคอยนอน
บ่นะ
กิน
เออเพิ่นมากับเมียบ่
กัน
เพิ่นมาแต่ต่างเมืองผู้ปลาลุง
โอ้ยไปหาหล่อหลินก่อน
อืม
เพราะจะทำมาเพชรหมอทองกับหมอหนุดในห้าวหน่อยเด้อ เดี๋ยวจะลิ้นน้ำหมูมีเพชร
โอ้ยมึงก็ย่างไปลิน
ทำไปคือพูด
มันไม่ร้อย
สิไปตอนนี้ซื้อมาข้าวโพด
แม่นแม่น
เออ ซื้อน้ำไผ่อีกแหละ
ซื้อน้ำหมอดอน
ฮะ
ซื้อน้ำหมอดอน
หมอเมียใหม่ได้หมอก็ได้
ไปก่อนนะ
หมอดอนบ้านนามะเขือ
อัน
นี่เมียกับหมอเจ้าคน
เออ
อันใด
อืม
มันกระโพดใหญ่ได้
มันตีอิ่มร้อย
หมอเขาสองคนหมอเจ้าคนเอาสมัยรถหมอว่า
มาเมื่อน่ะ จำแข้งเฮา
อืม
สามหมากหาพัน
ตามหาหา
คนนั้นก็บวยหมอมันหมอปลาหัวโลด
ใหญ่อีหลี
แปดหน่วยมั้งฮะ
เรื่องไกลกัน
บ่แม่นหมากน้อยคือของบ่าวเปิ้นเด้
กูสิหาซื้อ
ขออนุญาตวางคลิปไปลง
หาพันนะ
เฮาหลดตื่น
ว่าให้หมู่หมู่เพิ่นมาขาย มะขามโพดมาขายให้
บ่ละ
มันคนตลกกันบ่
กูอันมึงมึงมีเงินมาหาพันบอกกูมีใบสิบ
มาขายบัด สองหน่วยห้าพัน
มีใบซาวพัน
เออซื้อมาเผื่อกูกูจะเจ้าหายเด้อ
อืม มือนี้นะเป็นมือของเสียเงินสองขอในเปียงแน่มือเนี่ยอุ้ยขาไพ่
เออ กูก็ถาไพ่นี่ พอกูเสียขาตัวนี้แล้วกูก็ถาไพ่เดียวนี่นะ
ผัวผาเงินมาให้พี่น้องไปตั้งอย่าครัวป่าสร้างบ่มีเงินมีเงินสิบพันกีบนอนให้
ยังแหละ
เฮาตื่นเฮาแบบยังเห็ดบ่ทำสับ รู้จักว่าเรียนอันนี้เต็งเรียนและขี่อันนี้ออกใส่
อืม มีเงินสิบพัน
เดี๋ยวกูสิเมื่อแล้วล่ะนะ
มีเงินสิบพันกีบ
เออ
นั่งให้ผู้เดียวเบิดคืนว่า เมื่อมาบ่แล้วตัวจริงนี่แหละมีเงินสิบพันกีบนั่งให้ย่ำคืนนั่งให้ของผัวว่าบ่ผางให้แล้วก็บ่ผางให้หากินเองโลด
พัน
นั่งให้เบิดคืนย่ำมาเช้าเห็นโทรศัพท์กิ้งเลยไปจับเบิ่งเป็นใบสลิป หนึ่งพันบาท ตัวเองกะ กดโลดกดโทรศัพท์กะเห็นเป็นน้องจันเนาะเพราะเจ้าส่งหยังมาเขียน เขียน ผู้พ่อก็เขียนตัวไทยมาส่งเงินลูกถ้าอ่านบ่เป็นได้พอ
โอ้ย โอ้ย
ดีใจพี่น้อง โอ้ยพอเพิ่นก็อัดเสียงมานะ
สอนก็กันหน่อยนะ
เพิ่นก็อัดเสียงมาอุ้ยพอเอ้ยเฮาบ่มีนิดแล้วพังบ่ได้ไปให้เอ็มไว้อ่านกันเด้อเขียนใส่อ่านบางโลดในนั้นแชทพวกภาษากันน้องมวย มาก็เลยบอกเออเอ็มไว้บอกว่าเงินพันบาทเฮาไปเอาก่อนเด้อ พอก็ถามว่าแม่มึง แม่มึงไปใส่ พอถามว่าแม่มึงไปใส่อีแม่ไปให้กี่ซีแล้วบ่มีเงินพอกี่ แท้จริงปลาสากเองพี่น้อง
โอ้ยแม่กระดาษคนว่าบอกนะแตกยังแตกอยู่นะคนว่านะ
อันนี้นี่ละอ่านนี่มันเสีย
เออกับแมนอยู่
ไม่อยากได้เงินไม่อยากได้เงินทุกอย่าง
ไปได้ลูก
อุ้ยเล็บยาวแล้วมีแต่ขี้เล็บพู
บุพะ ต้องหาใส่เองแล้วไปบอกไปเงินทางน้ำเฮาหลาย
อิหยังอันนี้บ่ได้เฮ็ดอิหยังก็คือมีขี้เล็บบ่ลูก
เอาหาบ่ได้
ปวดเหี่ยว
พอมาฮอนนี้กับสมาภาควันและปะลุงหมอควันกสิลาคลิปไปทะเบียนเท่านี้จะได้กระเพาะอนุกาสหน้านะปะลุงเนาะ
เอาเงินเดินทาง
โอ้ยหาหมัดผมกูหัวเดือนไอ้มึงก็ได้
ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามช่องบอกควันเช่นเก่าเช่นเคยเด้อปะลุงเด้อสบายดี